ใช่ครับ อุปกรณ์นี้แหละครับที่ผมเคยเล่นนะครับ มันอยู่ในศูนย์เฉลิมพระเกียรติทุ่งครุนะครับ เคยเล่น อันนี้พื้นเป็นพื้นแบบ นิ่มๆนะครับ ผมเคยขึ้นไปเล่นครับ พอเล่นเสร็จลงมาครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน จริงๆมันก็คือ อุปกรณ์ที่แบบเนี้ยนะครับ ก้าวซ้ายก้าวขวา ก้าวซ้ายก้าวขวานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกทีนึงว่าผมจะเวียนหัวหรือเปล่านะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ ว่านี้ลงมาจะหน้ามืดหรือเปล่านะครับ ทดสอบดูนะครับ เราก็ขยับซ้ายขวาซ้ายขวานะ ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายอย่างนี้นะครับ ทำสักประมาณ30วิก็พอครับ ลงมาได้เรื่องเลยครับมึน ครับ นะครับทำเป็นจังหวะครับซ้าย ขวาซ้าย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  เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยคราวนี้ไม่เป็นไรสบายครับ คราวที่แล้วไม่รู้เป็นอะไรนะแต่คราวที่แล้วผมวิ่งมาหลายรอบแล้วไง เดี๋ยวลองอันนี้ดูนะครับ จริงๆอันนี้ก็คือซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนกันแหละ แต่มันเหลืออันเดียวครับผมเลยใช้เป็นโยกเยกแทนนะครับ โยกเยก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  นี่ฮะมาดูด้านหน้านะครับ ถ้าตากล้องเขาจะช่วยถ่ายผมนะครับให้เขายืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ถ่ายมาทางนี้มันจะดูดีมากเลยครับ ซ้ายขวา นะฮะ ถ้าเก่งๆแล้วเราก็ปล่อยมือแต่ผมไม่แนะนำ นะ เฮ้ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันยากแล้วก็เสี่ยงมากอาจจะตกลงไปได้นะครับ ฟันหักเลยนะครับตก นี่เห็นไหมครับได้นิดนึง โอเคครับยังไงก็มาลองทำดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นบ้างว่ามีอะไรนะครับ นี่ครับ คืออะไร มันก็จับไว้แล้วให้ลูดหลัง ใหญ่มังมุมครับแสดงไม่มีคนเล่นเลย เนี่ยมันจะเป็นตุ่มๆถ้าตากล้องจะเข้ามาเดี๋ยวผมต้องนี่ครับคือ ให้ตากล้องเขาช่วยถ่ายนิดนึงก็คือว่า มันเป็นตุ่มๆเลยนะครับเอาไว้นวดหลังอันนี้คือเดานะครับ ใส่เข้าไปครับ เนี่ยดูตรงหลังนะครับ ดูหน้าก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับต้องดูตรงหลัง นะครับ ครับ คือไอ้ของพวกเนี้ยเราไม่ต้องกลัวสกปรกหรอก เดี๋ยวเราก็ไปซักเสื้อซักผ้าเลยบางคนบอกว่าอุ้ยผ่านเล่นหลายคนไม่เป็นไรครับ เราร่างกายแข็งแรง สนิมติด มันมีสนิมตรงนี้ไงแล้วทีนี้อันนี้นะครับแน่นอนครับถ้าเป็นด้านล่างนี้ก็คือนวดขาอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ นี่ดูครับ ดู เห็นไหมครับ ขวาเสร็จก็มาซ้ายนะครับ ฮะ ดูดิฮะ ผมจะเอาข้างขึ้นซ้ายข้างขวาเลยจะได้ไหม ไม่ได้นะครับเสี่ยงอย่าไปทำอะไรเสี่ยงๆ โอเค เราไปดูวิธีเล่นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คงเล่นประมาณผมแหละรูปก็ใช่ละต่อไปอันนี้ครับ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะเสียไปเยอะแล้วนะครับเวลาจะเล่นก็ ดูด้วยนะครับลองโยกดูว่ามัน อันนี้คืออะไร เหลือข้างเดียวก็เล่นได้ นี่ดูพี่เท้าดิครับ ตลกต่อไปครับ นี้แน่นอนครับ ได้นะครับ รออะไรครับเดี๋ยวเข้าไปออก โอเคอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไป จักรยานนะครับเหมือนเดิมครับก่อนเล่น รบกวนทดสอบก่อนนะครับว่ามันแข็งแรงไหมนะครับถ้ามันแข็งแรงเราขึ้นเลย น่าจะได้อยู่ครับ นะครับ ได้นะครับถ่ายอุปกรณ์นะครับ ควรจะถ่ายด้านข้างนะครับจะได้เก็บหมด โอเค ส่วนจะหมดแล้วครับ อันนี้ ขยับดูให้มันแข็งแรงก่อนนะครับก็เป็นการยกตัวขึ้นครับ ถ้าใครที่ แขนเขินแข็งแรงนี่ถูกแล้วนะครับระวังนะครับพร้อมที่จะสละอุปกรณ์ได้ทุกเมื่อเพราะนี่นะครับระวังสนิมนะครับ โอเคผม คือตรงนี้มันสนิม มันก็เลยจับไม่ได้นะ เดี๋ยวเรา อันนี้คือไม่แนะนำให้เล่นถ้าเกิดจะเล่นให้ใส่ถุงมือด้วยนะครับ จนจะหมดโอ้ยดูนี่เขาเล่นได้ขนาดนี้เลยนะครับ ดูภาพ ยกขาขึ้นมาตรงได้แบบนี้เลย ซึ่งตอนเนี้ยอุปกรณ์มันขึ้นสนิมอย่างนี้ ผมก็อยากทำโชว์แหละแต่ว่า ลองดูไหม เดี๋ยวผมลองจับตรงนี้ดู มันก็แข็งแรงอยู่อะแต่เปื้อนสนิมนิดนึง ผมคิดว่าผมทำได้นะ ขาเป็นตะคริวครับ เปลี่ยนเลย อันนี้นะครับ อันนี้ต้องเล่นสองคน คนเดียวไม่ได้ครับ คนหนึ่งต้องอยู่ฝั่งนู้นแล้วคนหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งคนเดียวก็อันตรายนะครับ นะ ก็คืออีกคนหนึ่งต้องอยู่ฝั่งนู้น โยก ประมาณอย่างนี้นะครับใช้กันอะไร แล้วก็ จะมีสลับ ข้างอย่างนี้ มันต้องใช้สองคนนะครับ โอเค ต่อไปอันนี้ง่ายครับ คือที่ฐานมันอะจะหมุนได้ครับ นี่ดูนี้นะครับ ที่ฐานมันจะหมุนได้ เห็นไหมครับ ลองโยกดูก่อนนะครับ ว่าแข็งแรงเปล่า แล้วก็จับตรงนี้ไว้ พอหมุนเราจะได้ช่วงเอวเห็นไหม ลองอันนี้นะ โอเค ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากเล่นก็มาลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวเราไปเอา อ๋อ นี่ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่นี่ครับ ตอนของเรานะครับ เป็น อันนี้คือ อะไรอ่ะ คือมันเหมือนกับเป็นตะบองอ่ะ แต่ทำจาก PVC แล้วใช้สำหรับการ ยังไงพูดไม่ถูกเลยเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ เชิญมาทางนี้หน่อย มันเป็นอุปกรณ์ที่เราเอาไว้ใช้นะครับ ประกอบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราก็เล่นผมแต่อยู่ๆผมก็ลืมไปครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ กระบองมั้ง ไม่ใช่ลำกระบองนะ ผมคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ที่เขานิยมกันนะครับ ก็คือ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมก็เคยฝึกอยู่นะครับ มา แบบนี้แล้วก็เตะปุ๊บประมาณเนี้ย สอง ผ้าอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นดูนะ ว่าจะมุมไหนที่เขายังเล่นกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ตรงนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ
หน้าถอยลงมาหน่อยเขาจะสอนวิธีเล่น
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเล่นฮูลาฮูปให้ทุกคนดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอาใส่เข้าไปจากทางหัวนี่นะครับ แล้วก็เราจะเหวี่ยงไปทางด้านที่ถนัดนะครับ เราพร้อมกับนี่นะไม่ต้องตกใจ
แล้วประสานมือแรงแรง
ค่อยๆทำ พอมันจะหล่นแล้วก็กระดึ๊บ
มีเอฟเฟกต์หมาเห่าด้วยนะคะ
ไม่มีหล่นเลยครับดูดิ นี่แหละครับง่ายๆแบบนี้แหละครับไปลองฝึกกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ